ไปแลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยบุคลากรทางการแพทย์นะครับที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งขณะที่นายกก็ถวายรายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 ให้ทรงทราบทุกวันครับ โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ตรวจเยี่ยมนะครับการปฏิบัติงานของคณะแพทย์และบุคลากรในการดูแลรักษาและป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 นั้นนะครับที่โรงพยาบาลศิริราชพร้อมทั้งตรวจดูการใช้งานของเครื่องมือ AI หรือปัญญาประดิษฐ์นะครับเพื่อวิเคราะห์โรคเชื้อโควิดนะครับซึ่งหัวเว่ยเนี่ยได้มอบกับโรงพยาบาลศิริราชก็เพื่อใช้ประโยชน์ในการวิเคราะห์เพื่อป้องกันรักษาโรคก็ได้กล่าวชื่นชมแพทย์พยาบาลนะครับท่านนายกอภินันท์นะบุคลากรทางการแพทย์ที่ได้ทำงานอย่างเต็มที่ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยก็เคยคุ้นเคยนะครับและได้เห็นการทำงานของแพทย์และก็ทุกคนมาโดยตลอดครับ
ค่ะ นอกจากนี้ค่ะท่านนายกรัฐมนตรีก็กล่าวต่อไปค่ะว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยกับสถานการณ์การแพร่ระบาดที่เกิดขึ้นและก็โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ถวายรายงานทุกวันและได้ทรงฝากกำลังใจและก็ชื่นชมการทำงานของทุกคนที่มีความก้าวหน้าและก็ดีขึ้นตามลำดับโดยพระองค์เองค่ะได้ทรงแสดงความห่วงใยและก็ขอให้บอกหากว่าใครต้องการอะไรต้องการความช่วยเหลืออะไรเนี่ยบอกได้ทันทีเลยค่ะแล้วก็ทางด้านท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ฝากถึงทุกคนว่าความดีที่ทำในวันนี้นี่แหละไม่ได้สูญหายไปไหนถึงแม้ว่าจะทำงานอยู่เบื้องหลังแต่ก็สามารถสร้างความสุขความภาคภูมิใจในตนเองและก็ครอบครัวพร้อมกันนี้ก็ได้ขอโทษบุคลากรทางการแพทย์นะคะที่ท่านเคยพูดแล้วก็ทำให้เกิดความไม่สบายใจเพราะท่านบอกว่าท่านเนี่ยเกิดความเคยชินกับการพูดแบบทหารแล้วก็บางครั้งเนี่ยก็ไม่มีความเหมาะสมที่ไปพูดถึงรายละเอียดมากเกินไปจนทำให้นำไปบิดเบือนข่าวสารอะไรบ้างนะคะแล้วก็ต่อไปเนี่ยตนเองก็บอกว่าไม่ขอพูดแล้วนะเพราะว่าการพูดเนี่ยจะทำให้เกิดปัญหาทุกที่จนเกิดผลเสียตามมาทางนี้ตนเองก็รู้สึกห่วงนะคะในความเปลี่ยนแปลงของสังคมไทยในตอนนี้นะคะโดยเฉพาะการดูแลเด็กและก็เยาวชนที่ได้รับการปลูกฝังแบบปกป้องจากพ่อแม่มากเกินไปดังนั้นในอนาคตนะคะท่านบอกว่าต้องเน้นย้ำในเรื่องของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์กันค่ะ
นะครับแต่ว่าท่านก็มาขอโทษเรื่องของเงิน 5,000 บาทด้วยนะครับน้องแนน
ค่ะ
ที่พูดไปอาจจะไม่ละเอียดนะ
ที่บอกว่าได้เดือนเดียวอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ครับ อะไรเนี่ยนะครับท่านก็มาเคลียร์แล้วนะครับเมื่อไรแต่ว่า